ข้อ 6 ทดสร้างวงกลมบนกระดาษให้มีรัศมี7เซนติเมตร และสร้างกรวยจากกระดาษครึ่งวงกลมนี้ เน้นหน่อยคำว่าครึ่งวงกลม เพราะมันไม่ปกติ กระดาษครึ่งวงกลมเอามาสร้างกรวย ครึ่งวงกลมรัศมี7เซนติเมตร สร้างกรวยกระดาษ ให้มีพื้นที่ผิวข้างมากที่สุด แสดงว่าไม่สูญเสียพื้นที่ทับซ้อนเลยถูกไหม ครึ่งวงกลม เขาเอาด้านเนี้ย มาแปะทับกับด้านนี้ ชนกัน กลายเป็นกลวย นึกออกไหมเนี่ย ถ้าสองอันเนี้ยคลี่ออกมา ไอ้สองมุมเนี้ยถ้าคลี่มันออกมามันก็จะกลายมาเป็นครึ่งวงกลม ก็คือเราเอามันมาแปะทับกันเลยโดยที่ไม่ต้องซ้อนกันไม่มีส่วนไหนซ้อนกันเลยนึกออกปะ เราก็จะได้กรวยที่มีพื้นที่ผิวข้างมากที่สุดซึ่งไอ้พื้นที่ผิวข้างอันเนี้ยมันก็คือพื้นที่ของไอ้กระดาษแผ่นนี้แหละ เขาให้เราหาว่าฐานของกรวยมีรัศมียาวกี่เซนติเมตรและกรวยนี้จะสูงกี่เซนติเมตร พื้นที่ผิวข้างของกรวย มาจากพายคูณ r คูณ l ถูกไหม ซึ่งมากที่สุดมันจะต้องเท่ากับพื้นที่ของแผ่นครึ่งวงกลมนี้ คือ1/2คือครึ่งหนึ่งของวงกลมวงกลมคือพาย r กำลังสอง r ของครึ่งวงกลมนี้เท่ากับ7ระวังนะ r เนี้ย r อันเนี้ย r ตรงเนี้ย r ของครึ่งวงกลมกับ r ที่ฐาน นี้ไม่เท่ากันนะ เพราะ r เนี้ยลองจินตนาการดู r ของครึ่งวงกลมเนี้ยเวลาเราม้วนมันกลับมาเป็นกรวยอะเราม้วนมันมาปิดเป็นกรวยปุ๊บมันจะกลายเป็นด้านนี้เป็นสูงเอียง เป็นสูงเอียงเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าสูงเอียงเนี่ยเท่ากับ7ถูกปะ อันด้านเนี้ย รัศมีของครึ่งวงกลมเนี่ยพอม้วนมาปุ๊บ มันจะมาปิดชนกันเป็นสูงเอียงของกรวยไม่ใช่รัศมีของกรวยนะอย่าสับสนนะ แต่รัศมีของกรวยเนี่ยเรายังไม่รู้ถูกไหม นี่คือสิ่งที่เขาต้องการให้เราหา ค่าพายเป็นค่าคงที่มีค่า 22 ส่วน 7 หรือ 3.14 เหมือนกัน มันอยู่สองข้างเราตัดมันไปพร้อมๆกันได้เลย โอเคปะ แล้วจากข้อนี้เนี่ยเราจะแก้สมการหาค่า r ด้วยการเอา L ย้ายมาหาร L คือ 7 ใช่ไหม7 ก็ตัด 7 ตัวนี้หายไปตัวหนึ่งเหลือแค่ตัวเดียว จาก 7 กำลัง2ก็เหลือ 7 ยกกำลัง 1 ธรรมดา จะได้ว่า r เนี้ยเท่ากับ 7 ส่วนด้วย 2 คือ 7 ส่วน 2 หรือ 3.5 เซนติเมตร และยังจำได้ไหมกรวยที่เรารู้สูงเอียงและรู้รัศมี มันมีความสัมพันธ์ของอะไร นี่ มองไปตรงกลางกรวยเลยนะ มองทะลุลงไป เรารู้รัศมี เรารู้สูงเอียง เราสามารถหาสูงตรงที่เขาต้องการ ได้ถูกปะ ด้วยพีทาโกรัส h กำลังสองบวก r กำลังสองเท่ากับ l กำลังสอง นี่ไง สามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านนี้ยาว h ด้านนี้ยาว r และเป็นด้านประกอบมุมฉากซึ่งกันและกัน ผลรวมของแต่ละด้านยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสอง เพราะฉะนั้น h กำลังสองจะมีค่าเท่ากับ l กำลังสองคือ7คูณ7เป็น49ลบ r กำลังสองคือ7ส่วน2ยกกำลังสองคือ49ส่วน4 h กำลังสองเท่ากับ49ลบ49ส่วน4วิธีคิดเลขเร็วๆ49ลบ49ส่วน4เราจะไม่มานั่งคูณหาคอรนออะไรก็ตาม แต่เราจะดึง49ออกมา ข้างในจะเหลือ1ลบ1ส่วน4ไอ้ก้อนเนี้ยคือ3ส่วน4ถูกไหม เสร็จ49คูณ3ส่วน4 h กำลังสองเท่ากับ49คูณ3ส่วน4เพราะฉะนั้น h ตัวเดียว49เกิดจาก7คูณ7เอามาตัวหนึ่ง4เกิดจาก2คูณ2เอามาตัวหนึ่ง3ถอดรูทไม่ได้ติดไว้รูท3เพราะฉะนั้นสูงตรงคือ7ส่วน2 square root 3 2คำตอบ โอเค ข้อนี้โจทย์ถามหารัศมีแล้วก็สูงตรงของกรวย ได้คำตอบมันเป็น 3.5 เซนกับ7รูท7ส่วน2รูท3โอเคนะ